สวัสดีครับ ผมเจเดชจาก Vortex นะครับ วันนี้เราพามาดูรถไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ เรียกว่ารุ่น H4 จะเท่ๆก็ H4 Series ตัวนี้เป็นไฟฟ้าแบตลิเธียม ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะครับวันนี้มาดูรีวิวโดยรวมนะครับ H4 เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าทั้งระบบนะครับ ตัวรถคันนี้ที่เรารีวิวเนี่ยเป็น 2 ตันครึ่ง เสา 4 เมตร มี option งานสไลด์นะครับ ตัว control นะฮะ อันนี้ก็เหมือนรถทั่วไปแต่ว่าจะมาอยู่ตรงนี้ดีไซน์มันจะอยู่ข้างคนขับอย่างนี้ ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เหมือนกันตัวแรกก็ยกขึ้นยกลง กำลังแรงโอเคนะฮะทุกอย่างไปตามมือเลย กดเบาๆก็ขึ้นเบาๆ กดแรงก็ขึ้นแรง ตัวที่ 2หงายเข้าเหมือนรถน้ำมันเลย แต่อันนี้มันไม่ต้องจำเป็นต้องเร่งเครื่องนะฮะส่วนตัวที่3เนี่ยเป็น option ตัวคันนี้มีงาสไลด์มา เนี่ยพอกดเนี่ยก็จะสไลด์ซ้ายขวา ตัวหน้าจอแสดงสถานะนะครับ ตัวนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ มันก็จะคอยบอกเป็นสถานะอย่างเงี้ย ขีดมันก็จะลดลงเรื่อยๆ เปอร์เซ็นต์ก็จะลดลง เราควรชาร์จแบตให้เต็มไว้เสมอ พอแบตเต็มปุ๊บมันจะตัดเองนะครับ ตู้ชาร์จมันตัดเอง ไม่ควรใช้แบตต่ำกว่า 30% ตัวนี้ความเร็วนะครับ อันนี้กิโลเมตรที่วิ่ง อันนี้ชั่วโมงนะครับ ใช้ไปแล้วกี่ชั่วโมง สัญญาณ P ก็คือสัญญาณเบรกมือนะฮะ อันนี้ตัวสัญญาณ R N D ก็คือเกียร์นะครับ หน้าจอจะเป็น ปุ่มกดด้านข้างนี้ไว้เซต อันนี้เป็นโหมดช่าง แล้วก็ดู alarm ต่างๆนะครับเนี่ยส่วนโหมดตรงนี้ S P E Power Eco แล้วก็ Slow นะครับ มี 3 โหมด ไฟหน้าเป็น LED ทั้งหมดนะครับ มีปุ่มหมุนเหมือนเปิดเหมือนรถยนต์เลยนี่นะ ไฟเลี้ยวนะครับ แต่ดังดีนะครับ เรามาดูใต้กระโปรงกันดีกว่าว่ามีอะไรนะครับ ไม่มีเครื่องยนต์แล้วมีอะไร นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่แล้วก็เป็นมอเตอร์ อันนี้เป็น controller แบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ข้างล่างนี้ ตัวนี้คือ BMS จะเป็นตัว control สถานะแบตต่างๆ ปรับโวลต์ปรับอะไรนะครับ มอเตอร์ที่เห็นตรงนี้นะฮะ คือมอเตอร์ไฮดรอลิก แล้วคันนี้ข้อดีคือมีมอเตอร์ 2 ตัว แยกเป็นมอเตอร์ drive กับมอเตอร์ไฮดรอลิกสะอาดสะอ้านนะครับ กว้างทำความสะอาดง่าย ในส่วนของ ดีไซน์นะครับ ตัวรถเป็นสีแดง มีสติ๊กเกอร์แถบสีเขียวอย่างนี้ สติ๊กเกอร์แถบสีเขียวเนี่ยก็คือให้รู้ว่าเป็นไฟฟ้าแบตลิเธียม ตัวนี้จะมีอีกตัวหนึ่งถ้าเป็นแบต lead acid หรือแบตตะกั่วนะ จะเป็นสีแดง ตัวนี้เป็นจุดชาร์จ จุดชาร์จเป็นปลั๊กเลม่า ตู้ชาร์จจะเป็นตู้เลม่า เราจะมีตู้ชาร์จให้ ยางเป็นยางตันทั้งหมด หรือถ้าลูกค้ามีความจำเป็นต้องใช้ยางลมอันนี้ request ได้ ตัวรถเงียบที่ลองยกลองอะไรดูเนี่ยคือไม่มีเสียง อันนี้ที่มันไม่ทำงานเพราะเราไม่ได้นั่งเบาะนะครับรถไฟฟ้าเนี่ยจะมี safety คือถ้าไม่นั่งเบาะเนี่ย control ไม่ทำงานเลย โดยรวมประมาณนี้ รถไฟฟ้าข้อดีข้อเสียอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปถัดไป วันนี้เราให้ดูภาพรวมของรถก่อนนะครับ ขอบคุณครับ